ตายแล้วปั๊มต้นบักฮุ่งไม่ใหญ่ลงมาเตาต้นบักฮุ่งใหญ่ <laughs> มันต่ำบ่ได้พ่อใหญ่มันน้อยน้อย โอ้ยตายตายตายโอ้ย ระวัง ระวังสับขาก็ของมื้อนี้ขุดดินพี่น้องขุดดินเมื่อยค่ะอีหลีเบิ่งนะ ขุดดินจ้าขุดดินพ่อใหญ่น่ะกับ วันที่7 7 วัน 7 วันละปีเตอร์เมื่อยปะ ต้นบักฮุ่ง ขยันขยัน ขยันขยัน มื้อนี้ปรับระดับดินพี่น้อง ปรับระดับดิน ให้มันโล่งเวลาเด็กน้อยมาอยู่ มีหม่องอยู่หม่องเล่นหม่อง บ่รก ปรับหม่อง มีหม่องนั่งเล่น เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน ยอมรับเป็นความขาดแคลน <laughs> เก่งมากๆเลยอยู่เก่งมากๆเลย
Him pay all.
เอ็มคำ
Him have to pay for all what I do.
เหล้าขาว
No.
เหล้า ขาว
One month หมูกระทะ for me.
One month หมูกระทะ
Every day him have to pay.
1 เดือนพอหมูกระทะอยู่อ้วนนั่น ขุดเร็วๆ ป๊าดบ่ายโมงพี่น้อง บ่ายโมง สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกาเก่งเก่งเก่ง ขุดดินให้มันเสมอกันพี่น้อง หม่องจอดรถ หม่องจอดรถ มื้อนี้เฮ็ดหลังคาพี่น้อง หลังคา หลังคาเหมาะหม่อง ให้มีหม่องนั่ง ว่านขุดดิน ขุดดินเกลี่ยดินลงไปให้มันเสมอกัน บ่เสมอปานใดก็ซ่างเพราะว่าให้มันบ่สูงต่ำหลาย เห็นล่ะพี่น้อง พอได้อยู่จ้ะ หลังคาแล้วแล้วโครงหลังคา
วันเดียว
ได้ปูนมาสามลูก อันนั้นเป็น ปูนพื้ ได้ปูนมาสามลูกแล้วอันนั้นเป็นปูนอันปูนปูพี่น้อง กระเบื้องก็ซื้อแบบกระเบื้อง กระเบื้องแบบกระเบื้องเศษกระเบื้องเก่าอะนะ ประมาณ20กว่าเมตร30 เมตรนี่ลายมัน ลายมันลายบ้านจ้ะ เป็นของห้องน้ำจ้ะ นี่เป็นบริเวณห้องครัว นี่เป็นปูพื้นแอนตีฝ้ามาแล้ว ตีฝ้าผนัง นี่จ้ะ ตีฝ้าแล้วก็ไปแต่อยู่ได้ล่ะ ก็ได้ มีหน้าต่างนะคะ มีหน้าต่าง มีเงินกับจังสีอันนี้ จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า มื้อนี้วันที่ 10แล้วพี่น้อง เริ่มต้นเฮ็ดวันที่ 14 มื้อนี้วันที่ 24จ้ะ ป้าดลมแห้งอีหลี Zehn Tage already you good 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 ปีเตอร์เฮ็ดโครงหลังคาเก่งมากๆ 10 มื้อแล้วพี่น้อง ว่าสิเคลียร์ขี้ดินอีกมื้อนี้